เจริญพร เจริญสุข ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 4 นะ เราทุกคนก็ได้มาร่วมสวดมนต์แต่เช้าตามเช่นเคยนะ ก็ขออนุโมทนาโยมอารีเสนานะ จากลอนดอนนะ โยมวันเพ็ญจากอโลวานะ ที่มาร่วมสวดมนต์ด้วย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งแต่ไม่ปรากฏว่าใครก็เลยไม่ทราบ ก็มีด้วยกันสามคนนะ ก็ขออนุโมทนานะ เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้ไปเยี่ยมโยมประคองศรี โดยไม่ได้นัดหมายก่อน เห็นโยมเขาย้ายไปอยู่ที่ใหม่ก็เลยเดินทางไปกำลังใจให้โยมเขา ไปเห็นแล้วก็ดีใจนะ เพราะว่าโยมเขาก็สุขภาพจิตก็ดี สุขภาพกายก็เริ่มฟื้นขึ้น ก็น่าอนุโมทนา ก็ดีใจกับโยม ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้อาตมาก็ได้พยายามติดต่อไปกับญาติโยมนะ แล้วก็ส่งข้อความทาง Facebook ด้วย เพื่อให้ญาติโยมได้ทราบว่าเรากำลังจะมีการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมการงานวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมนะ เพื่อจะได้รู้ว่าใครจะทำอะไรบ้าง หรือใครจะมีจิตอาสาจะมาช่วยด้านไหนบ้าง เพราะงานนี้สำเร็จได้ก็เพราะอาศัยความสามัคคีของทุกฝ่าย หาเป็นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ หาเป็นของคนใดคนหนึ่งไม่ เพราะงานฝังลูกนิมิตมันเป็นงานของสามัคคีนะ ทั้งฝ่ายสงฆ์และทั้งฝ่ายญาติโยม หลายฝ่ายก็จะต้องมาร่วมตัวกัน ต้องมาร่วมใจกัน ถึงจะทำให้สำเร็จลุล่วงได้ ถ้างานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ของวัดเรา และที่ความจริงก็คือไม่ใช่วัดเราอย่างเดียว ถือว่าทั้งประเทศสกอตแลนด์ก็ว่าได้ เพราะว่างานนี้เป็นงานแรกที่เกิดขึ้นในประเทศสกอตแลนด์ในทางพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท สร้างศาลาขึ้นมาจากดินนะ จากไม่มีอะไร ดินที่ว่างเปล่า เราสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะได้สร้างเป็นศาสนสถาน แล้วก็สร้างเป็นอุโบสถแห่งแรกของประเทศสกอตแลนด์ ถือว่าเป็นงานที่เราช่วยกันสร้างขึ้นมา ก็เท่ากับว่าพระพุทธศาสนานั้นตั้งหลักในประเทศสกอตแลนด์ พร้อมกันนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้ตั้งพระพุทธศาสนาไว้อย่างถาวร การประกาศพระพุทธศาสนา นอกจากจะเป็นการสอนทางธรรมะประกาศพระศาสนาไปกว้างขวางในประเทศสกอตแลนด์แล้ว เราก็ยังได้สร้างศาสนวัตถุเอาไว้เป็นตัวอย่าง เป็นสถานที่ที่ญาติโยมก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้ อีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาคิดเอาไว้อยู่สองเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งก็คือหลังจากนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่ เพราะตามประเพณีหลังจากฝังลูกนิมิตแล้วถ้าไม่เดินทางออกไปก็จะมีอันจะไปนะ ก็คือหนึ่งอาจจะตาย สองอาจจะลาสิกขา สามอาจจะป่วยไข้ สี่อาจจะเป็นบ้านะ ในบรรดาสี่ข้อนี้ก็เป็นได้ ถึงจะหนีไปหรือว่าถึงจะไปจำพรรษาที่อื่นก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน เพราะบุญบารมีที่ญาติโยมได้ตั้งใจถวายมานั้นมีอานิสงส์มาก แล้วคนเดียวในฐานะเป็นเจ้าอาวาสก็จะรับไม่ได้ ถ้าบุญบารมีไม่ถึง นั่นก็เป็นเหตุที่ครูบาอาจารย์ท่านมีกลวิธีให้เจ้าอาวาสหรือผู้นำเนี่ยให้ออกไปจากวัดเป็นพรรษาหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอาตมายังมีชีวิตอยู่และกลับมาอยู่อเบอร์ดีนหรือกลับมาอยู่วัดนี้อีก อาตมาก็มีความคิดที่จะทำอีกสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือสร้างเจดีย์เล็กๆนะ เจดีย์อนุสรณ์ อันที่สองก็คือนำพระพุทธรูปประจำวันเกิด เอามาตั้งเอาไว้ให้ญาติโยมได้มาบูชากันนะ อันนี้ก็เป็นความคิดอีกความคิดหนึ่งที่มีอยู่นะ ที่จริงก็คือก่อนหน้านี้อาตมาก็เคยคิดจะสร้างอาคารสำหรับคนที่อายุมากแล้ว เพราะว่าญาติโยมนะ ญาติพี่น้องญาติโยมที่มาทำบุญทำทานในวัดเนี่ยอายุมากขึ้นทุกวันทุกวันนะ อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วบางทีก็ต้องไปอยู่ care home ก็รู้สึกสงสาร ทีนี้แทนที่จะให้ไปอยู่ care home ก็มีความคิดว่าอยากจะให้มาอยู่ที่วัด ก็คือสร้างเป็นห้อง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 เอาไว้ แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยเป็นเจ้าภาพไว้ ก็ให้มาอยู่นะ ให้มาอยู่ อยู่เสร็จแล้วก็ ทางวัดก็จะได้ดูแลกันนะทางวัดก็จะได้ take care พระสงฆ์ก็จะไปพูดคุยญาติโยมที่มาทำบุญทำทานก็จะเข้าไปพูดคุย ก็เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะและในขณะเดียวกันก็ถ้ายังเดินไหวนิดๆหน่อยๆก็ยังสามารถที่จะเดินมาสวดมนต์นั่งสมาธิได้ ก็คืออันนี้คือความคิดเดิมนะ อาตมาก็เลยได้ปรึกษากับหลายคนนะอันนี้ทราบว่าการสร้าง care home นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายต้องมี กฎหมายเยอะเหลือเกิน <coughs> กฎหมายมากก็เลยยมเลยอาตมาก็เลยล้มเลิกความคิดแต่อาจจะสร้างเป็นห้องห้องที่สามารถอยู่ได้โดยที่เราไม่ได้ไปเปิดเป็น care home นะน่าจะได้นะ อันนี้ก็คือความคิดของอาตมานะแต่ไหนแต่ไรแล้วนะว่า อยากให้ญาติโยมที่ใกล้ชิดกับวัดเรานั้นอยากจะมาอยู่ใกล้ๆอยากให้มาอยู่ใกล้ๆอาตมาจะได้ดูแลอาตมาจะได้ปฏิบัตินะอาตมาจะได้ ให้ชวนกันสวดมนต์ทำสมาธิเจริญจิตภาวนาอย่างนี้ นะแต่ทีนี้สิ่งที่ โดดเด่นที่ใครๆก็สามารถมองเห็นและเกิดศรัทธาได้นั่นก็คือเจดีย์แล้วก็พระประจำวันเกิดนั่นเองนะนี่ก็ความคิดอาตมาก็มีอยู่นะ เพื่อเป็นการอนุเคราะห์ นะคงจะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่ ก็มีความคิดเกิดขึ้นนะความคิดมันมีมานานแล้วแหละเรื่องเหล่านี้นะเจดีย์ก็มีมานานแล้ว พระพุทธรูปนะประจำวันเกิดก็มีมานานแล้วนะ เดิมทีมีความคิดว่าจะเอาพระพุทธรูปประจำวันเกิดนี่ก็จะมาไว้ในห้องอุโบสถด้วยเช่นกัน อันนี้กลัวจะรกก็เลย ไม่ให้มีอะไร อันนี้แค่นี้ก็รู้สึกจะรกๆอยู่นะ โดยเฉพาะรอบหน้าพระนี่ก็ตอนนี้รู้สึกว่ารก นะ วัดนะญาติโยม ของมันจะมากขึ้นทุกวันทุกวันนะอาตมายังนึกได้สมัยที่อยู่แฟลตนะมีห้องเล็กๆนะ มี3ห้องห้องที่อาตมานอนนี่ก็เหมือนกับว่า นอนมีเตียงเดียวแล้วก็มีโต๊ะ มีเพียงเท่านั้น ก็ นอนได้นะข้างๆครัวซะด้วยนะที่จริงเขา ห้องนั้นนะเขาทำเอาไว้สำหรับเก็บของครัว แต่ทีนี้อาตมาก็ไปนอนห้องนั้นนะ แล้วก็ห้องใหญ่ก็ให้เป็นที่กินข้าว แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะห้องนั่งเล่นก็ให้เป็นห้องสวดมนต์นะตอนนั้น ห้องก็มีแค่นั้นนะห้องสวดมนต์ก็อย่างมากก็นั่งได้แค่8คน9คนนั่นนะ 10 คนนี้ก็แน่นแล้วนะ อยู่ตรงนั้นนะ ก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีของเยอะ แต่ตอนที่เราย้ายมาอยู่วัดนี้นะ สถานที่ใหม่เนี่ย ขนมาตั้ง 7-8 ครั้งอะเนอะนะ มันเยอะมาก ไม่รู้ว่าเราสะสมไว้ที่ไหน ไม่รู้ว่าญาติโยมมาถวายไว้ตอนไหน ในขณะเดียวกันตอนนี้วัดเราก็ใหญ่ขึ้น มีที่ก็เยอะ แต่เวลาเดินไปดูเนี่ย ของมันเยอะเหลือเกินนะ ญาติโยมบางทีก็ไม่ได้แจ้งอาตมา ก็เอามาฝากเอาไว้ เอามาตั้งเอาไว้ เอามาทิ้งไว้นะ บางทีก็โยมเขาก็มาถวายไว้นะ อาตมาก็พยายามทิ้ง ทิ้ง ทิ้งนะ บางทีก็ให้คนอื่นไปก็เยอะแยะนะ บางทีก็ให้คนอื่นไปใช้ก็เยอะแยะ อันนี้แต่ก็ของยิ่งให้ก็ยิ่งเพิ่ม ยิ่งให้ก็ยิ่งมากนะ มันก็แปลกเหมือนกันนะ ในนี้ก็เนี่ย ในวัดก็มีแต่รู้สึกรกมากเลยนะ อันนี้ของมันเยอะขึ้นทุกวันนะ เพราะว่าศาสนสถานหรือสถานที่ในวัดวาอารามก็เป็นที่ที่ญาติโยมจะชอบมาถวายไว้นะ เพื่อใช้สอยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็พยายาม เขาเรียกว่า decluttering เนี่ยนะ ก็คือเอาออกให้ญาติโยมไป แต่เราก็ต้องเข้าใจนะญาติโยมทั้งหลาย ของที่ถวายในวัดไว้แล้วเนี่ย ญาติโยมอย่าเพิ่งหยิบไปโดยไม่ขออนุญาต ถ้าหยิบไปโดยไม่ขออนุญาตเนี่ย เป็นกรรมหนักนะ เพราะเขาถือว่าอันนี้คือถวายไว้ในสงฆ์ ถ้าถวายไว้ในสงฆ์แล้วเนี่ย ถ้าเราหยิบไปด้วยไม่ขออนุญาตพระสงฆ์เนี่ย มีโอกาสที่จะตกไปเป็นเปรตได้นะ มีเรื่องราวในพระไตรปิฎกที่หนังสือชื่อว่าเปตวัตถุนะ เรื่องราวว่าด้วยเรื่องเปรตเนี่ย มีเรื่องอย่างนี้มีหลายหลายเรื่องอยู่พอสมควร ที่ญาติโยมเข้าวัดเข้าวาแล้วยังไม่ได้ขอรับ ได้ขออนุญาตจากพระสงฆ์และเอาไปโดยไม่ตั้งใจ อันนี้ก็หลังจากตายไปก็ตกนรกก็เยอะอยู่นะ ตกไปที่เปรตภูมิหลายคนอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ในประเทศไทยเนี่ย ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษเนี่ยมีกลวิธีในการตอบแทนหรือว่าตอบ คือเอาคืน นั่นก็คือวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ก็จะเอาทรายเนี่ยมาเข้าวัด เพราะฉะนั้นเอาทรายเนี่ยมาเข้าวัดก็คือเท่ากับว่าด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีที่เราหรือข้าพเจ้าได้หยิบของของวัดไปและติดตัวไป ขอให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาคืนในลักษณะเป็นทราย เพราะฉะนั้นทรายนี้จะนับไม่ได้ ก็เท่านั้น เช่น ฉันใดของที่เราเอาไปนั้นอาจจะเราไม่รู้นับไม่ได้ นะก็เอามาคืนให้กับวัดเนี่ยนี่ก็เลยเป็นเหตุเรียกกันว่าการเกาะเจดีย์ทรายที่ประเทศไทย ดังนั้นถึงจะมีของเยอะ ก็ต้องขออนุญาตจากพระสงฆ์ก่อนนะเพราะว่ามันนี่เป็นของสงฆ์ไม่ใช่ของอาตมาด้วยนะมันนี่เป็นของสงฆ์ สงฆ์นี่ไหนที่นี่หมายถึงก็คือพระสงฆ์รูปไหนก็ตามเมื่อมาถึงแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สอย จะมาจากจตุรทิศนะมาจากทางไหนก็ตามนะเมื่อถึงแล้วก็มีโอกาส ท่านก็จะใช้สอยได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นของสงฆ์เราก็ต้อง ระมัดระวังเอาไว้สำรวมเอาไว้นั่นเองนะ นี่ก็แจ้งให้ญาติโยมทราบเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นวัดเราก็มีของเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะขนาดอันนี้อาตมาก็เอาออก ใครมาก็ให้เขาไปสิ่งที่เขาใช้ได้ก็ให้เขาไป ให้เขาไปอย่างนี้ก็ยังมีของอีกเยอะ การให้นี้ก็บางทีเป็นที่ คนเขาจับตาได้เหมือนกันนะเขาก็มีการเปรียบเทียบกันก็มีนะญาติโยม บางทีอาตมาให้คนโน้นไปให้คนนี้ไปนะ บางคนเขาก็คิดกันว่าเอ้า อาจารย์เนี่ยทำไมให้แต่คนนั้นให้แต่คนนี้ทำไมแค่แต่คนนั้นทำไมแค่แต่คนนี้อะไรประมาณนี้ก็มี แต่ญาติโยมต้องเข้าใจว่าอาตมาให้สิ่งของที่เขาใช้ได้ สิ่งของที่เขาใช้ไม่ได้อาตมาก็ไม่ได้ให้นะ และในขณะเดียวกันอาตมาให้ไปคนที่เขาต้องการนะไม่ใช่คนที่ไม่ต้องการ แล้วคนที่เอาไปอาตมาให้นี่ก็คือให้แล้วอาตมารู้ว่าเขาน่ะเอาไปใช้จริงๆไม่ใช่ว่าเขา แค่ อยากได้ก็ให้ไปเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออาตมาให้สิ่งของที่โยมเขาเห็นว่ามีประโยชน์และทางวัดไม่ได้ใช้แล้วทางวัดมีเยอะ อาตมาให้เขาไปก็กลายเป็นว่าไม่หลายคนเขาก็ไม่พอใจก็มีนะ อันนี้ก็คือ เจตนามันต่างกันความเข้าใจมันไม่เหมือนกัน ก็เลยเกิดปัญหาได้เช่นกัน อาตมาก็ ให้ ข้าวก็ให้ของก็ให้เสื้อผ้าก็ให้ เครื่องดื่มก็ให้อะไรพวกนี้ ของใช้ก็ให้ แล้วแต่เห็นความสมควรของแต่ละคนแต่ละคนไปนะ นี่ครั้งหนึ่งอาตมาให้เสื้อผ้าก็มีเรื่องใหญ่โตเหมือนกันนะอาตมาเคยให้ ไป ข้าวก็มีเรื่องใหญ่โตเหมือนกันนะญาติโยมเพราะฉะนั้น การที่อาตมาให้ไปนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นการให้เพราะ ชอบใจคนนั้นชอบใจคนนี้ไม่ใช่ อาตมาให้เพราะเห็นเขาต้องการเห็นเขาไม่มี บางทีญาติโยมมาที่วัดเสื้อผ้าติดตัวมาไม่พอเพราะวัดเนี่ยหนาวมาก ตอนนี้เหมือนกับยังเป็นตู้เย็นเลย เสื้อผ้าไม่พอไม่ได้อาตมาก็เสื้อผ้าที่มีอยู่นั่นแหละ ก็ให้เขาไปก็มี ผ้าห่มที่มี ตอนประมาณ ปีไหนเนาะปีที่อาตมาพาโยมประณีไปที่ อินเดีย พอเห็นความหนาวอาตมาซื้อผ้าห่มนะผืนเล็กๆแบบนี้ที่อาตมาใช้อยู่เนี่ย ซื้อมา30 ผืนนู่นนะ หวังจะให้ญาติโยมที่เขามาแล้วเขาไม่มี นะ อาตมาก็ยังเหลืออยู่นะยังมีเหลืออยู่นะ น่าจะ10 กว่าผืนนะยังมีเหลืออยู่ อาตมาก็เก็บเอาไว้นะเมื่อเห็นคนเขาต้องการคนที่จำเป็นอาตมาก็เอามาให้โดยไม่คิดอะไร บางทีญาติโยมเขาก็ใช้แล้วก็ ไม่เอาไป ฝากไว้ที่วัดแล้วก็ ให้คนอื่นไปต่อว่างั้นบางทีก็ญาติโยมก็เอาไป ถ้าอาตมาให้แล้วญาติโยมเอาไปอาตมาก็ไม่ว่านะ ก็เอาไปเถอะนะบางทีก็มีหลายคนเขาก็ได้เสื้อผ้าเนี่ยดีๆไปก็มีนะ บางทีก็ ข้าวของเนี่ยอาตมาก็ให้ไปถ้าไม่ให้มันก็เสียถ้าไม่ให้โดยเฉพาะอาหารนะ ถ้าไม่ให้ไปเนี่ยมันเสียให้ไปเลยดีกว่า แต่ก่อนที่มันจะเสียนะเสื้อผ้าก็เหมือนกัน บางทีญาติโยมก็ถวายไว้เยอะนะ ก็ อาตมาก็ให้เขาไปนะฝรั่งก็ได้หลายคนไปแล้วนะ ตอนนี้ก็มีนะบางทีอาตมาก็ซื้อมาเนี่ยนะตอนนี้ก็ซื้อกระเป๋ามาก็กระเป๋าเป้ไม่ใช่กระเป๋าเป้กระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์ ซื้อมาก็10 กว่าอันนะ อันนี้ก็ให้ไปแล้ว 4-5 อันเห็น ญาติโยมชอบ นะก็เลยให้เขาไปก็มีผ้าเขาซื้อมาเหมือนกัน แต่ละครั้งที่ไปอินเดียเนี่ยอาตมาก็จะซื้อผ้าขาวเนี่ยมา แล้วก็แจกญาติโยมไปเมื่อก่อนตอนแรกๆเนี่ย ซื้อผ้าขาวเสร็จแล้วก็สกรีนเป็นโลโก้ของวัด แล้วก็แจกเอาไปเนี่ย หลายคนก็บอกว่าแทนที่จะแจกทำไมไม่ขายอาตมาก็บอกว่า ญาติโยมเขาถวายไว้เยอะแล้วนะ ญาติโยมเขาก็มาทำบุญกันมากแล้ว ก็ให้เขาไปนะ นั่นก็เป็นเหตุหนึ่งที่ อาตมาก็จะให้อย่างเดียวนะอะไรที่มีอะไรที่เยอะก็ให้เขาไปนะ ไม่งั้นมันจะเสียนะ เมื่อก่อนของที่เป็น เป็นกระป๋องอะ เวลาที่นักเรียนมาเยี่ยมนะ ครูหรือโรงเรียนเขาก็จะถามว่า เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อาตมาก็จะบอกว่า ทางวัดไม่คิดตังค์ แต่ จะให้สนับสนุน เด็กๆเนี่ยรู้จักให้ เพราะฉะนั้นให้พวกเขาเนี่ยถือสิ่งของอันใดอันหนึ่งชิ้นใดชิ้นหนึ่งมาถวายวัด อันนี้แต่ละครั้งที่ญาติโยมนะ แต่ละครั้งที่เด็กๆเข้ามาเนี่ยปีละ 3-4 ครั้งนะ ครั้งละ 40-50 คนนะมาเนี่ย แต่ละคนถือกระป๋องมาชิ้นหนึ่ง ลองคิดดูโยม มันเยอะนะ100 กว่า อาตมาก็เอาไปให้ นะ เอาไปให้ คนที่ไม่มีบ้าน คนที่รายได้น้อยนะ คนที่ ลำบากนะ อาตมาก็ให้เอาไปให้ 5 กองสร้าง 3 กระป๋อง 10 5 กระป๋องอะไรเงี้ย เอาไปแจก ก็มีอันนี้ก็ทำกันอย่างนี้มา แต่กันนั้น ของยังมีอีกเยอะเลยทีเดียว ชานี่ก็เยอะมากเนี่ย แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนศรีลังกาเนี่ยศรัทธาศรีลังกาเนี่ยก็จะมาถวายของเยอะมากเมื่อก่อนนะ ประเพณีของคนศรีลังกานี่จะไม่ค่อยถวายปัจจัยก็จะถวายของ ทีนี้ ถ้าที่ประเทศศรีลังกาเองนะญาติโยมก็จะเอาของเนี่ย ไปขายให้กับร้าน ร้านก็จะกดราคา แล้วแต่ร้านเขาจะให้ราคาเท่าไหร่พระก็จะรับมาเอามาใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันของพระสงฆ์ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่ที่นี่อาตมาจะเอาไปขายไม่ได้ นะ และอาตมาก็จะบอกพวกเขาไม่ได้ว่าแทนที่จะถวายของถวายจตุปัจจัยดีกว่า จตุปัจจัยนี่สามารถนำไปใช้ในวัดก็ได้นะสามารถนำไปซื้อสิ่งที่ต้องการก็ได้ ญาติโยมเขาไม่เข้าใจอาตมาพูดถึงอย่างนี้นะโอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เป็นปีนะกว่าจะได้ซาลงนะญาติโยมโอ้ย พูดกันเป็นตุกเป็นตะเลยนะแล้วก็มากกว่านั้นอันนี้ทุกวันนี้ ถ้าอาตมาตั้งราคา ทำบุญเท่านี้เท่านั้นนี่ก็โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ทีนี้เมื่อเขาของมาถวายเยอะเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนก็เลยตั้งเป็นผาติกรรมนะเรียกว่าหยิบหยอดนะก็คือตั้งเป็นผาติกรรมเอาไว้ ในตู้แล้วแต่ญาติโยมเขาอยากจะทำบุญเท่าไหร่ก็หยิบไปอะไรอย่างนี้ มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันบางทีก็ได้นะ 20-30 ปอนด์นะแต่ละครั้งที่เปิดเนี่ยก็มี 20-30 ปอนด์มีครั้งหนึ่งก็80 ปอนด์ก็มีในตู้เล็กๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะให้ของไม่ให้มีเยอะในวัด เพราะว่าวัดเนี่ยมันจะของเยอะนะญาติโยมมาถวายเยอะนะ และโดยเฉพาะวัดเราเนี่ยถึงจะอยู่ห่างไกลจากผู้คนไม่มีถวายสังฆทานไม่รับ สังฆทานนะ ก็ยังมีของอีกเยอะเหมือนกันนะ นี้ก็ถึงจะมีเยอะอาตมาก็จะให้เข้าไปให้เข้าไปอยู่อย่างนี้นะ เพื่อเป็นการเบาภาระลง เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนานะญาติโยมนะ อันนี้ก็เรื่องราวเล่าให้ญาติโยมได้ฟังกันนะ ก็อนุโมทนาโยมนิดนะ ก็มาร่วมวันนี้นะ โยมอาริศีนานะ โยมวันเพ็ญ นี่ก็มีแกวินอยู่ด้วย เมื่อวานนี้แกวินก็เป็นคนผู้สวดนำนะ อาตมากลับมาช้าครึ่งชั่วโมง แกวินเป็นคนผู้สวด ได้ยินเขาสวดนี่สวดเพราะนะ ชัดเจน อักขระต่างๆนี่สวดได้ดีมาก ก็ปลื้มใจนะ ฟังมาครึ่งชั่วโมงก็ปลื้มมาด้วย ว่าลูกศิษย์เรานี่สวดมนต์เก่งแฮะนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ก็สมกับว่าจะให้บวชก็ได้ฝึกฝนมาได้ดีนะ ก็ยังมีอีกเวลาอีก 3 เดือนก็คงจะฝึกต่อไปนะ เพื่อที่จะได้บวชเป็นพระ เป็นรูปแรก หวังว่าไม่เปลี่ยนใจนะ ยังมีเหลืออีก 3 เดือนนะ